สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาส่องโจทย์สอนเขียนแอปพลิเคชันกับมาสเตอร์อึ่งตัวต่อตัวตัวต่อทีมวันนี้ ลูกค้า requirement มาต้องการทำแอปพลิเคชันสไตล์แชร์วิดีโอครับ การจะสร้างวิดีโอให้ทำการสตรีมมิ่งอยู่บนตัวเซิร์ฟเวอร์ได้วิดีโอแล้วต้องการความไวครับนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีความละเอียดมากนะครับวิธีการตัดนะครับไม่ใช่โปรแกรมชื่อว่า CapCut ครับในการตัดนะครับสิ่งแรกครับคุณก็ไปทำการตัดต่อวิดีโอให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ใส่ตัวที่เป็นนะครับซับไตเติลไปให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการนะครับ render นะครับ มันก็จะมองหาปุ่มที่มุมขวาบนครับคุณก็ Export นะครับ ตั้งค่าตัวแรกครับก็คือว่าจะเก็บไว้ไหน นะครับแล้วก็ทำการหาที่เก็บว่าจะเก็บอยู่ในโฟลเดอร์อะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปครับก็ทำการตั้งค่าตัวไปครับ ก็คือส่วนของนะครับ จะมีคำว่าความละเอียดของภาพแบบนี้ตั้งชื่อหน่อยหนึ่งครับแบบนี้นะครับส่วนอีกของภาพครับไม่ต้องเยอะครับประมาณแถวๆ400 กว่า p พอละแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นนะครับ การที่เป็น format ครับให้เป็นแบบ H264 พอแบบนี้นะครับ ถ้าเราตั้งความละเอียดสูงมากสิ่งตามมาคือมันจะโหลดช้าครับ พอโหลดช้าเนี่ยสิ่งตามมาก็คือว่า ถึงแม้ว่าคุณได้ภาพที่มันโหลดช้า แต่ความละเอียดหรือว่าความชัดมันไม่ได้แบบสิ่งที่ได้มามันไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไป แค่นี้เองแบบนี้ครับรอครับขั้นตอนไปครับก็ทำการกดให้มันทำการ render จนเสร็จรอก่อนครับตัวนี้จะทำการ render พักหนึ่งมันจะมีการเข้ารหัสภาพและได้วิดีโอแล้วเราค่อยไปใช้โปรแกรมชื่อว่า FileZilla โยนขึ้นเซิร์ฟเวอร์อีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับนี่คือคอร์สนะครับ หัวข้อที่ลูกค้ามาเรียนคอร์สออนไลน์กับมาสเตอร์นะครับมาสเตอร์สอนตั้งแต่ศูนย์ครับตั้งแต่วางแผน Workflow นะครับตั้งแต่การเขียนโค้ดตั้งแต่การเตรียม resource ในการโยนขึ้นเป็น service ของเขาบนตัวเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่มองหาว่าจะต้องไปเช่าเซิร์ฟเวอร์ที่ไหนให้หมดเลยแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ทำวิดีโอประเภทนี้คุณสามารถที่จะนะครับทิ้งหัวข้อไปได้ครับแบบนี้นะครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับได้ MP4 มาเรียบร้อยแล้วครับนี่คือคอร์สออนไลน์กับมาสเตอร์อึ่งครับตัวต่อตัวตัวต่อทีมสนใจทักเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาหัวชนกัน9โมงเลิก4โมงเย็นครับ2วันครับแบบนี้